สามีนิ้งโศภิดาทำอาชีพอะไรไม่ธรรมดารวยระดับพันล้านกำลังได้รับความสนใจในแวดวงสังคมและธุรกิจอยู่ไม่น้อยสำหรับคู่รักคนดังนิ้งโศภิดาอดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบแปด และสามีหนุ่มไฟแรงเจได ไตรนุภาพจิรไตรธารที่ทั้งคู่ไม่เพียงแค่มีเสน่ห์ในด้านสังคมแต่ยังเต็มไปด้วยศักยภาพทางธุรกิจที่น่าจับตามอง เจได ไตรนุภาพวัย สามสิบเจ็ด ปีปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท ครีเอตุส คอร์ปอเรชั่น ธุรกิจของครอบครัวที่ดำเนินการด้านอุปกรณ์สำนักงานทั้งเครื่องนับเงินเครื่องทำลายเอกสารและระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจรนอกจากนี้ยังเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์แว่นตาแฟชั่น Cobalt International ที่เน้นเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์จาก University of Manchester ประเทศอังกฤษและจบปริญญาโทด้าน Mechatronics จาก National University of Singapore พร้อมด้วยความสนใจที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหุ่นยนต์แฟชั่นการถ่ายภาพและดนตรี ทั้งภาพลักษณ์และแนวคิดของเขาถือเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่หลอมรวมความเป็นผู้นำทางธุรกิจกับไลฟ์สไตล์สร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวจึงไม่น่าแปลกใจที่ใครๆต่างก็จับตามองเส้นทางของคู่นี้อย่างใกล้ชิด